ครับ สวัสดีพี่น้องโอ้ต้องมีดนะครับมีดเฮ็ดยังกินดอก ซึกแล้วครับมัน ซึกวันวันที่ สามสิบบ่เนาะสามสิบเอาเก่าคำเนาะเดือนหกออกมาเก่าคำ พอดีนอนวัดคืนหนึ่งสิบสิบเอ็ดมือออกมาว่านนี่ละ มาแล้วก็สิบาทนี้ ก็สิไม่ได้กินสู่พี่น้อง กินขัวกบ เอฟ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  ที่ พี่น้องจะว่าเป็นยังจังบวชวะครับ ก็สิบวชมันก็มีเลี้ยงเล่าจะน้อยล่ะ บ่หลายบ่หน่อยดอกเลี้ยงใหญ่พุ่นล่ะครับ มันมี โจรขโมยคือโบ้ขึ้นบ้านเอาโค้ยขโมยทองไปสิบเอ็ดบาทห้าสิบตังค์ผมสายแขนห้าบาท สายข้ออีกห้าบาทพระเหลี่ยมทองหลวงปู่คูณฝังเพชรหลวงปู่ทวดอีกองค์หนึ่งรวมแล้วก็สิ ตอนนี้ก็สิหลายบาทแล้วเป็นเกือบสามแสนพุ่นล่ะครับ ไม่ต้องกินดอกผมข้าวมาพี่น้องกันพี่น้องเห็นน้ำผู้ได้เอาไปเอาขึ้นมาให้เด้อ <laughs> ว่าได้ใส่ลำนี่ <laughs> มันไม่แน่ใส่ได้เบิดคอหรอบัดนี้พาพี่น้องขัวกบครับ มันได้ขัวหรอกแต่ว่าแจ้งไว้แล้วล่ะ กบขัวหลายบ่สองตัวพ่อเนาะเพราะว่าแกงเห็ดเหรอครับสิขัวกบแล้วกัน มีแกงเห็ดอยู่ วันนี้มาแข่งจะมากินน้ำมันจะโทรหาอยู่ ให้ ขัวกบถ้าพี่น้องเห็นก็ส่งข่าวเลยเด้อ เสียดาย
เอาก็ที่ไอ้
เออ
อันนั้น
ที่มันกันฟักมันคือมิตรดูครับก็เลยบ่ฟักสิแค่เอาแตะดูกมันกบเขาย่างแล้วย่างสุกกันละ แค่เอาแตะดูกโอ้ยต้องนี่เอาสีนด้วยครับแก้วธรรมดากับฟักอะมันมีกลางเนาะอันนี้เรียกว่าฟัก ก็แค่แค่เอาแต่เนื้อมันดูก็ใส่น้ำกันนี่แหละครับเสียดายเนาะหากินยากก็ได้ ดูมันก็จะใส่น้ำกันนี่แหละ ตัวนี้ก็โควิดก็สิว่านาทีเนาะครับ ว่าเที่ยวบินก็เห็นบินอยู่เที่ยวนึงมือนึงแล้วล่ะ พี่น้องก็มีของ ที่เฮียนสร้างกันระวังไว้ ของผมว่าเสียดายครับบ่ได้ล่ำส่งสงกรานต์นี่แหละเขาเอาไปกินซ้ำ สิบเอ็ดบาทห้าสิบตังค์สายข้อห้าบาทสายแขนห้าบาท บ่ได้ใส่ซ้ำยังไงเนาะเห็นได้ใส่พี่น้องว่าไปล่ำเรื่องสิได้ใส่ดิ <laughs> ไปเห็นเขามาส่งข่าวเนี่ยเสียดายอยู่ระวังด้วยครับพี่น้องไม่ต้องไม่หยอง หาอยู่ครับบ่ทันเห็นอยากเห็นอยู่ บ่ทันพออยู่ เดี๋ยวยามกินจะขวากันอีกเนาะเดี๋ยวขวากัน ขวาจะเข้าหาผักกัน ผักซี่มาใส่หน่อยผักซี่มาตั้งแต่ครับ บ้านนี้ก็มันสิกบมันสุกแล้วล่ะกบนี่ เขาเจ้าย่างมาสุกดีแล้วแต่ว่าเขามา หัวไม่น่า ไปปักแผงทีละ เครื่องปรุงก็ ใส่ไปแน่แล้วเดี๋ยวนี้ผักบัวผักซี่ก็ต้องซุ่มใส่ก่อน ซุ่มมันเปียเองก็เดี๋ยว มีผักบัวผักซี่ผักอีตู แล้วใส่ขั่วกบนี่ล่ะบ่ใส่แต่ผักขาดผมอย่ามันเดาลิ้นผู้เฒ่าว่าอ๋อ ไอ้ที่ไม่มอล่ะ
เฮ้อเนี่ยครับ
เอิ้นขั่ว ขั่วกบ บาดนี้เดี๋ยวผักใส่ตัว ใส่เวลาล่ะ
ปรุงเลยมัน
ปรุงแล้วกับปรุงแน่ก็จังซีมึงเอาผักใส่กันเดี๋ยวซีมึงหามัน ว่านั่นก็ยังเสียว ล้างผักกันหน่อย ที่ดำๆล้างผักแล้วก็จะเอาผักใส่ไฟสิใหม่หม้อมันขัวมันใหม่จังหน่อยมันจะหอมครับ มันใหม่มันเป็นใหม่หม้อจังหน่อยแล้วมันจะหอม รวบนี่ละผักบัวผักซี่ผักกระแยง ผักบัวผักซี่ผักกระแยง แล้วมันหอมอยู่แล้ว อันนี้ก็ กระดู น้ำใส่หน่อยกระทาไฟใหม่หม้อ น้ำอยู่กลางครับน้ำต้มต้มสุกเลยนี่หยอดจะหน่อยหาไฟ ใหม่หม้อ ก็นี่บอกตะเกียวแต่บอกที่ไหนที่หมุนเหมือนกัน ว่าไม่ซะเนี่ย โอ้โห หอนหอนหอน ครับเอาผักใส่เลยบาดซีมเนี่ย เชียงปรุงมาใส่ยังกับมันมา ใส่กันดี ซีมจะหน่อยกัน นัวก็จะเพิ่ม เสียงมันกล้อง
เกี่ยวปรุงไม่อย่างเนี้ยเนี่ย
เชียงปรุงมีหัวสิงไข่มีผักอีตูผักซี่ผักกระแยงผักบัว เพียงไหน
แซ่บแล้ว
จะไป
แซ่บแล้ว
จะปรุงเนี่ย ปิดไว้ด้วยกันเนาะเพราะว่ามันเย็นกันสิจังสิต่างมาเอา โอ้ มาเด้อพี่น้องมาเด้อบัด รู้สิตะพีอะไรพ่อเนี่ย หัวกบ หัวเสียหมอพ่อเนี่ยสิว่าก่อน
เฮาไฟครับเฮาไฟ
หัวเสียหมอ
สุดยอดแซ่บ
แล้วก็ มีแก้วน้ำเด้อครับแก้วแก้วสดๆเด้อลูกชายเห็นให้ ปลา ปุ่มไปใส่หน่อยแซ่บเด้อ ไปจังหันมาตลอดสองแก้วครับแก้วบ้านห้อง ไปจังหันมาเพิ่นมองให้มองปลาโอ้มองหมาห้องมองไงใส่ห้องมองหมอนเป็ด คนละเขาแล้วมันฝันเริ่ม ยังกินโอ้หอนเนี่ยผงมาครับ ผงมาไหม จำน้ำสู้กับมันหอน
กินห่อนๆจะค่ำเนี่ยก็เย็นไว้อยู่บาทเนาะ <laughs> โอ้เย็นเด้อแท้กินห่อนจะค่ำก็บ่ได้กิน มาได้พี่น้องเอ้ย กินอ้อมกบกันได้ พี่น้องไก่พี่น้องไก่พี่น้องไทยพี่น้องลาว ทุกคนครับ มีแต่แจนแฟนหมอลำทุกคนละเดี๋ยวนี้ว่าได้ล่ำดอกปีนี้คือจะแล้วท่าที่ <laughs> ว่าได้ล่ำอีกดอกพุ่นละ แล้วกฐินมันจะรู้สิจะล่ำไปพูดกฐินก็ได้ โอ้แซ่บครับครับแซ่บครับ แซ่บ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 มากินน้ำกัน อ้อมกบครับอ้อมกบ
นี่ข้าวปุ้นครับ ข้าวปุ้นนี่คือที่กินบัดเวลาจะท้ายเวลา น้ำซั่วกบเวลาเฮ็ด อืม เผ็ดความพอใหญ่บ้านอยู่ต้องพี่
เผ็ดดีละเผ็ดหอมไหม
กบก็จะย่างสุกครับ ย่างสุกแล้ว นกขว ครับ เดี๋ยวอาจารย์ไรพจน์ลาบวชเนาะ อันนี้ลุงรวดก็ลาบวชด้วยกันกบบวชได้เก้ามืออยู่ดอก บวชหลายดอกบวชเอาบุญ
ได้เก้าปีครับได้เก้าปี
บวชเอาบุญ
<laughs>
บวชเอาบุญนะมัน
บวชเก้าปี
เก้ามือ บวชด้วยฝุ่นนะครับนี่ วัดในเมืองครับ บวชในวัด
วัดวัดนี่มันวัดที่สี่วัดที่หาอาจารย์นี่
วัด มันบอกแต่ยังกบ้านบวชสามเดือนแล้ว
<laughs>
สามเดือน บวชอยู่วัดเจ้าคณะจังหวัดครับเจ้าคณะจังหวัดร้อยเอ็ด หลวงปู่บวชให้เจ้าคณะจังหวัดด้วย
โอ
บวช้ ดอกไม้ หนึ่งค่ำเดือนหกครับ เขามาสึกเอาตอนเก้าค่ำเดือนหก พระบัตรขึ้นหนึ่ง เมื่อเช้าก็มาครับพระปกติ หันก็พอใหญ่นั่นล่ะ มองได้ว่างก็จะเอา ก็ไม่เอาแค่มาน้ำหนอกมาน้ำปูจังหวัดมาน้ำตอนนี้วิดโควิดก็ไหวมาแล้วไป
เดือนพุ่นละหลังกฐินพุ่นละ
ช่วงนี้ มัน แต่ว่าก็ดีแล้วถ้าเขากับควบคุมเจงครับอ่อนลงกันละ โควิดโควิดกับอ่อนแล้ว
ดีขึ้นแล้วครับใกล้สิเบิดจังหวัดละเอียดเศร้าแล้วล่ะหายแล้วหายแล้ว
อืมนั่นน่ะ จำเจียวใช่ไหมผมจังด้วย จำเจียวโอ้บวบมากใช่ผมรุ่นนึงแกงเรื่องบวบ
อ่ามันจะท่านนะ
หอมห่วย
เปิดน้ำทิ้งไว้อยัง จะไปจังหัน กลับมาแม่บดปิดน้ำตัวจัง
อืมเล่นเตือน
เอาต้นไม้ไหลเตือนเลย
ดีแล้ว อืมมัน บ่ได้ล่ำพี่น้องช่วงสงกรานต์ อืมดูมันเนี่ยมันน้องใช่ไหม บ่ได้ล่ำเสียงไว้ในเฮียน มวยแล้วก็ไปกินจำหนักสิบเอ็ดบาทห้าสิบตังค์พี่น้องเห็นบ่เนาะ เนี่ยร้านทองร้านต้องส่งข่าวไว้เนี่ย บ้านนุ่นดูอีกสิบสองบาทครับยโสบอกเท่าไหร่ร้อยกว่าบาท
อืม
ส่งข่าว
ก็หาย
มาหันละ
โอ้
นุ่นดูหนึ่งสิบสองบาทของอาทิตย์กว่านี่แหละ นุ่นดูเลาะบ้านเขานี่แหละ
อืม
เก่งเนาะ อย่างเงี้ยของผมนี่สิบสองบาทโอ้สิบเอ็ดบาทห้าสิบตังค์ครับ พระเหลี่ยมทองลุงผู้ตรวจองค์หนึ่งฝังเพชร สายแขนห้าบาทสายข้อห้าบาทแหวนสองวงวงหนึ่งวงห้าสิบวงวงบาท บ่ได้ใส่เด้อพี่น้องเอ้ยมีเงินใหม่หาล่ำหมดละ นั่งก่อน ร้านหน่อยก็ให้มาได้อพี่น้องยิ้มมาละเดี๋ยว มารุ่นกัน
คำนี้คำนี้แค้นเลย
เอาหน่อยกันมาจานฝากพี่น้องกันแล้วกันสวัสดีคร
สัวัสดีครับ
บ